สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งวงนะคะ ที่ถือว่าตอนนี้เนี่ยก็กระแสดีมากๆสำหรับวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะคะ นั่นก็คือวง Kep1er นั่นเองนะคะสำหรับ Kep1er เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวงที่อยู่ในกระแสแล้วก็อยู่ในความสนใจของแฟนๆตลอดเลย แล้วอย่างที่เราทราบกันดีว่า Kep1er เนี่ยก็เป็นเก้าสาวนะคะที่มาจากรายการ Survival ชื่อดังอย่าง Girl Planet ไนน์ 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 นั่นเองนะคะสำหรับรายการนี้เนี่ยก็ได้รวบรวมนะคะเอาผู้แข่งขันเนี่ยจากทั้ง สาม ประเทศนะคะ นั่นก็คือเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็จีนเนี่ยมาเข้าร่วมแข่งขัน ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรายการเลยนะคะที่แฟนๆเนี่ยต่างให้ความสนใจนะคะสำหรับ Girl Planet ไนน์ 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 นั่นเอง แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดถึงหนึ่งในสมาชิกของ Kep1er ที่เหมือนว่าเธอเนี่ยก็กำลังได้รับความสนใจนะคะสำหรับยองอึนนั่นเองนะคะ ยองอึนเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงตั้งแต่อยู่ในรายการ Girl Planet แล้ว แล้วพอเธอเนี่ยนะคะได้เดบิวต์แฟนๆเนี่ยก็ต่างบอกเลยนะคะว่าเธอเนี่ยแหละคือม้ามืดตัวจริงเลยนะคะแห่งรายการ Girl Planet เพราะว่าเธอเนี่ยก็ได้ติดท็อปเก้าแล้วก็ได้เดบิวต์นะคะทำให้แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงเธอนะคะสำหรับยองอึน แล้วเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยนะคะแฟนๆก็ยังมีการชื่นชมในเรื่องของความสามารถแล้วก็การพัฒนาของเธอนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยก็ได้เห็นความสามารถแล้วก็การแสดงบนเวทีของเธอหลังจากที่เดบิวต์เป็นวง Kep1er ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยต่างมีการพูดถึง แต่ว่ายองอึนเนี่ยนะคะเป็นคนหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยนึกถึงเยนานะคะสำหรับเยนาเนี่ยก็เป็นผู้แข่งขันนะคะในรายการ Produce สี่สิบแปด นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นรายการ Survival ของทาง Mnet เหมือนกัน แล้วเยนาเนี่ยก็ได้เดบิวต์เป็นวง ไอ จี วัน คือทั้งสองคนนี้เนี่ยมีหลายๆอย่างที่แบบว่าค่อนข้างที่จะคล้ายกัน ก็เลยแฟนๆเนี่ยมีการพูดถึงกันอยู่ตลอดเลยนะคะ โดยหลังจากที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยเห็นยองอึนเข้าร่วมแข่งขันใน Girl Planet ตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเธอเนี่ยมีความคล้ายกับเยนามากๆ ทั้งแบบว่าหน้าตาหรือว่าแบบท่าทางนิสัยอะไรต่างๆเนี่ยคือทั้งสองคนเนี่ยมีความคล้ายกันมากๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าทั้งสองคนถือว่าเป็นคนที่สดใสเฮฮานะคะ แล้วก็เป็นคนตลกนะคะ อยู่กับเพื่อนๆแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นถึงมุมเฮฮาของพวกเธอทั้งสองคนก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยนะคะนึกถึงเวลาที่เห็นยองอึนก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยนึกถึงเยนานั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะเราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องราวที่ทั้งสองคนเนี่ยมีความเหมือนกัน อย่างอันดับแรกเลยก็คือหน้าตาอย่างที่เราบอกไปทั้งสองคนเนี่ยมีหน้าตาที่แบบว่าคล้ายกันมากๆเลยนะคะในหลายๆมุม อันนี้คือสิ่งที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะ รวมทั้งอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือตำแหน่งในวงแล้วก็ความสามารถนั่นเอง ทั้งเยนาแล้วก็ยองอึนเนี่ยถือได้ว่าเป็น all rounder ทั้งคู่เลยก็ว่าได้นะคะ อย่างยองอึนเองเนี่ยตอนที่อยู่ในรายการแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยที่เดบิวต์เป็นวง Kep1er เนี่ยคือเธอเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายทั้งในเรื่องของการร้องการเต้นการแรปเนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็น all rounder อีกคนหนึ่งเลยของ Kep1er แล้วก็โดดเด่นมากๆตอนที่อยู่ในรายการ หลายๆคนเนี่ยก็ต่างชื่นชมในความสามารถของยองอึนนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่สามารถทำได้หลาย ๆ ตำแหน่งเลย ส่วนเยนาก็เหมือนกันนะคะสำหรับเยนาเธอก็โดดเด่นมากๆใน IZ*ONE เพราะว่าถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถที่หลากหลาย ทั้งในเรื่องของการร้องการเต้นการแรปแล้วก็เสน่ห์บนเวทีของเธอนั่นเองนะคะ ก็เป็น all rounder อีกคนหนึ่งจนปัจจุบันเนี่ยเธอก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวนั่นเองนะคะ ด้วยความสามารถของเธอที่หลากหลาย แล้วดูเหมือนว่าเพลงของเธอเนี่ยก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีมากๆเลยสำหรับเยนานะคะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ทั้งสองคนเนี่ยมีความเหมือนกันก็คือความตลกเฮฮาสดใสนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีทักษะวาไรตี้ที่ดีมากๆนั่นเองนะคะสำหรับเยนาเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของทักษะวาไรตี้นะคะ ไม่ว่าเธอเนี่ยจะไปร่วมรายการไหนเนี่ยก็สามารถสร้างสีสันให้กับรายการจนเป็นที่พูดถึง ก็ถือได้ว่าเป็นสมาชิก IZ*ONE อีกคนหนึ่งเลยนะคะ ที่หลังจากจบกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ไปร่วมรายการอยู่หลาย ๆ รายการเลย แล้วปัจจุบันอย่างที่บอกไปว่าเธอเนี่ยเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวเราเนี่ยก็จะได้ไปร่วมรายการวาไรตี้ที่หลากหลายขึ้นแน่นอนนะคะ เราก็จะได้เห็นถึงเสน่ห์ตรงนี้ของเยนา แล้วก็ยองอึนเองเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่าเราเนี่ยก็เห็นถึงความฉายแววของทักษะวาไรตี้ของเธอตั้งแต่อยู่ในรายการแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ก็สามารถสร้างสีสันให้กับรายการเวลาที่แบบว่าเข้าร่วมทำ mission กับทีมเนี่ย เธอเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่สดใสตลกเฮฮาก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้หัวเราะกันอยู่ตลอดเลยนะคะนั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะของทั้งเยนาแล้วก็ยองอึนซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสองคนที่มาจากรายการ Survival ทั้งคู่นะคะ แล้วยองอึนเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสมาชิก Kep1er ที่แฟนๆก็ต่างมีการพูดถึง หลายๆคนเนี่ยก็นึกถึงนะคะความคล้ายกันของเธอกับรุ่นพี่อย่างเยนานั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่มีความคิดเห็นยังไงว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยมีความคล้ายกันยังไงนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ